วันนี้ เราอยู่ที่นาครับมากันข้าวข้างนา หากเราอยู่สิ่ง ที่เรารักที่เราชอบ คุณก็จะไม่เหนื่อยกับงาน ถึงมันจะเป็นรายได้ไม่มาก แต่ผมว่าสิ่งที่เราชอบเราจะรู้จักพัฒนา มันก็จะดีขึ้นเรื่อยๆครับถึงไม่มากไม่มายแต่ก็มันก็ดีกว่าเดิม ทางเดินแต่ละคนไม่เหมือนกันนะ ผมอยากให้คิด ว่าเออเราเราเราพื้นฐานเรามาแค่นี้แล้วก็เราแค่พัฒนาต่อยอด ให้มันดีขึ้นเรื่อยๆและเราจงรักในสิ่งที่เรามีงานที่เรามีสิ่งที่เราทำ ถ้าคุณ ทำงานแล้วคุณไม่รักงานของคุณรักงานของตัวเองผมว่ามันก็ ก็เหมือนกับทำไปอย่างนั้นครับ วันนี้วันนี้คุณนี้คุณอยู่อยู่อยู่กับสิ่งที่คุณรักคุณชอบคุณทำมันไปเต็มที่ครับคุณไม่ต้องไปสนใจ ว่า จะมีรายได้มากรายได้เยอะ อย่างนั้น ถ้าคุณฟังหลายๆคน พูดแบบนี้ คุณก็จะไม่มีกำลังใจทำครับวันนี้คุณทำทำงานของคุณทำให้มันดีแล้วคุณจะรักงานของคุณที่คุณทำนะครับ แต่ถ้าเรามองอีกหลายๆคน ที่เขาไม่มีงานแบบคุณมีงานแบบเราอย่างเงี้ย เขาก็ยังอิจฉาชีวิตของเราอยู่ เพราะฉะนั้นเรา เราจงพอใจในสิ่งที่เรามี ทำให้มันดี นะครับ เหมือนเหมือนสำหรับชีวิตผมผมเมื่อก่อนผมทำงาน ทำงานประจำ แต่ก็ ออกมา คน หลายๆคนถามบางคนบอกว่าออกมาจะทำอะไรจะกินอะไร หลายๆคำพูดแบบเหมือนทับถมกันแต่สำหรับผม ผมไม่เก็บมาใส่ใจแล้วครับ ผมพัฒนาชีวิตผมเรื่อยๆผมชอบผมรักในสิ่งที่ผมทำงานที่ผมทำ เพราะฉะนั้นอย่าไปแคร์คำพูดคนครับ ทำในสิ่งที่เรารัก ที่เราชอบพัฒนาขึ้นเรื่อยๆ เชื่อผมว่าสักวัน เราจะเห็นผลที่เราทำ ประสบความสำเร็จขึ้นมาได้ไม่มากก็น้อย สู้ๆครับ